Around the world.
ช่วงนี้สนับสนุนโดย ขิงผงสำเร็จรูปตราบ้านสมุนไพรรสชาติดี มีประโยชน์ ราคาย่อมเยา หาซื้อได้ที่บิ๊กซีและโกลเด้นเพรสทุกสาขา เครื่องดื่มชาดอกคำฝอยชนิดซองแช่ ตราบ้านสมุนไพรรสชาติดี มีประโยชน์ มีจำหน่ายที่ท็อปบิ๊กซีและโกลเด้นเพรสทุกสาขา ภัตตาคารเล่งหงพระรามสองและสุขุมวิทหกสิบสองต้นตำรับอาหารแต้จิ๋วที่เปิดมากว่า ห้าสิบ ปี
ไปกินไปเที่ยว ทุกที่ทั่วโลก ไปกินไปเที่ยว ทุกที่ทั่วโลก
หลังจากที่พวกเราเนี่ยได้มีโอกาสเที่ยวลันลากันที่โซลทาวเวอร์กันมาสักพักแล้วครับแม่พวกเราก็เริ่มท้องร้องกันแล้วครับเรียกว่าเริ่มหิวกันแล้วล่ะครับ อากาศเย็นๆอย่างนี้หนาวมากด้วยวันนี้เฮียซองเล่งหงเองก็อยากจะจัดอะไรร้อนๆให้แก่แฟนๆได้ทำให้ร่างกายอบอุ่นกันสักหน่อยครับและเมนูวันนี้ครับเป็นเมนูที่ชื่อว่าซัมเคทังครับหรือไก่ตุ๋นโสมซึ่งเป็นอาหารต้นตำรับชาววังเพื่อบำรุงสุขภาพครับการรับประทานของเขานี่นะครับเขาก็จะเสิร์ฟมาหนึ่งท่านกับไก่หนึ่งตัวครับฟังไม่ผิดครับ หนึ่งท่านต่อไก่หนึ่งตัวครับแต่ว่าไก่ของเขาเนี่ยตัวไม่ใหญ่มากนะครับ ถูกบรรจุอยู่ในหม้อเหล็กร้อนๆนะครับภายในตัวไก่ครับจะถูกยัดไส้ด้วยข้าวและก็ของบำรุงอีกมากมายครับอย่างเช่นครับมีเม็ดพุทราแห้งโสมเกาหลีเก๋าขี้นะครับแล้วก็มีการปรุงรสด้วยพริกไทยแล้วก็เกลือนะครับวิธีรับประทานนะครับคนท้องถิ่นของเขาเนี่ยเขาบอกว่าให้เราเนี่ยแหวกไส้เนี่ยออกตรงกลางออกเพื่อให้เห็นข้าวแล้วก็เครื่องบำรุงออกมาหลังจากที่เราแหวกไส้ออกมาเนี่ยเครื่องยาจีนต่างๆกับข้าวก็จะไหลออกมาผสมกับน้ำแกงครับทำให้มีรสชาติแล้วก็เป็นสูตรการรับประทานของชนชั้นพื้นเมืองของเขาครับและนอกจากนั้นครับเขายังนำเอาเส้นก๋วยเตี๋ยวบ้านเขาเนี่ยหน้าตาคล้ายๆกับขนมจีนบ้านเราเนี่ยนำมาเทลงไปในหม้อเหล็กหากใครอยากใส่เหล้าดองโสมเนี่ยเพื่อเพิ่มรสชาติก็สามารถทำได้ครับแต่เด็กๆไม่ควรใส่นะครับแค่นี้ก็ครบสูตรแล้วก็บรรเลงรับประทานกันให้หมดชามเลยเมนูร้อนๆรสชาติดีๆกับอากาศหนาวๆทำให้คณะทัวร์กินเที่ยว อราวเดอะเวิลดิ์ on Tour กับเที่ยวเจาะลึกกินอร่อยนอนสบายเนี่ยรับประทานมื้อนี้กันแบบอิ่มหนำสำราญเลยล่ะครับแต่สำหรับเฮียซงนะครับเฮียซงขอบอกว่าไอ้ซัมเคทังของคนเกาหลีเนี่ยแหมถ้าใส่ซีอิ๊วขาวเข้าไปอีกสักหน่อยนึงนะพริกไทยป่นเข้าไปเยอะอีกหน่อยมันจะเพิ่มอรรถรสในการรับประทานถูกปากคนไทยมากขึ้นอีกด้วยนะครับ
กินเที่ยว Around the world กินเที่ยว Around the world.
ไปกินไปเที่ยว ทุกที่ทั่วโลก ไปกินไปเที่ยว ทุกที่ทั่วโลก กินเที่ยว around the world กินเที่ยว around the world
ท่านผู้ชมครับเป็นยังไงบ้างครับกับการท่องเที่ยวล้านลาของพวกเราครับแฟนรายการกินเที่ยว อราวเดอะเวิลด์ ครับมา on tour กับเฮียซงที่เกาหลีครับแม่สนุกสนานกันเลยครับพวกเราก็ไม่ลืมครับเก็บภาพบรรยากาศความสวยงามมาฝากท่านผู้ชมที่จองทัวร์ของเราไม่ทันนะครับแต่โอกาสหน้าถ้าหากว่ากินเที่ยว อราวเดอะเวิลดิ์ on tour ไปเที่ยวที่ไหนแล้วก็อยากจะไปท่องเที่ยวกับเฮียซงจัดเลยนะครับและพวกเราจะได้ไปเที่ยวด้วยกันครับวันนี้ก็เลยขออนุญาตส่งภาพความสนุกสนานมาฝากครับก่อนลาจากไปวันนี้ครับต้องขอขอบคุณครับ Diamond Shine Holiday ครับ ซุปเปอร์ริชครับแลกเปลี่ยนเงินตราทุกครั้งคุ้มค่าในราคาที่คุณพอใจมั่นใจต้องซุปเปอร์ริชสีส้มเท่านั้นนะครับต่อด้วยขิงผงสำเร็จรูปตราบ้านสมุนไพรและก็ชาดอกคำฝอยตราบ้านสมุนไพรครับเป็นเครื่องดื่มสมุนไพรซึ่งเฮียซ้งเล่งหงเนี่ยดื่มเป็นประจำอยากจะบอกให้แฟนๆเนี่ยไปหาดื่มกันได้ที่บิ๊กซีทั่วประเทศไทยและซุปเปอร์มาร์เก็ตทั่วประเทศไทยมีของดีๆเฮียซ้งก็ไม่ลืมนำมาบอกเพื่อนๆซึ่งอยากจะรักษาสุขภาพครับปิดท้ายด้วยภัตตาคารเล่งหงพระรามสองและสุขุมวิทหกสิบสองครับภัตตาคารของครอบครัวเฮียซ้งเล่งหงเองนะครับโดยเฉพาะที่สุขุมวิทหกสิบสองครับเราจัดเทศกาลเป็ดปักกิ่งจากเจ็ดร้อยบาทเหลือเพียงสี่ร้อยแปดสิบบาททุกวันห้าโมงเย็นถึงทุ่มครึ่งใครที่เป็นเป็ดปักกิ่ง lover อยากจะรับประทานของอร่อยในราคามหัศจรรย์ต้องไปให้ได้ครับ ศูนย์ สอง สาม หนึ่ง หนึ่ง หก หนึ่ง ห้า และใครมีงานเลี้ยงงานสังสรรค์งานรับปริญญางานจัดวันเกิดหรือแม้แต่งานมงคลสมรสหรืองานเลี้ยงนอกสถานที่เรียกได้ว่าครอบครัวเฮียสงพร้อมบริการทุกด้านครับโทรไปได้เลยครับ ศูนย์ สอง สาม หนึ่ง หนึ่ง หก หนึ่ง ห้า ห้า วันนี้กินเที่ยวลาเดเวอร์เที่ยวสนุกแหมไปเที่ยวล้านลากันสนุกสนานต้องลาไปก่อนกลับมาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ไปเที่ยว ทุกที่ทั่วโลก ไปกินไปเที่ยว ทุกที่ทั่วโลก กินเที่ยว around the world กินเที่ยว around the world.